ราย
พร้อมแล้ว
รายนามนะคะ รายชื่อรายชื่อนะคะ หางเครื่องนะคะ คุณปริชาติอุมารีค่ะ คุณกวินธิดาจันเทศ คุณขวัญแก้วมาราช คุณสรัณพัฒน์คำภู คุณวิริยะพรหมบุตร คุณเจริญศักดิ์เหมโพ คุณวสันต์อยู่สุข คุณกิติพงศ์นุขุนทศ คุณวัสนาเสือลายตลับ และคุณวสันต์ตะกรุดแก้ว นักร้องนำนะคะ นักร้อง คุณพรสุรางหมื่นชนะค่ะ พร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับองค์การบริหารส่วนตำบลเสดียงค่ะ ในบทเพลงหงฟ้าค่ะ
ข้าศักดิ์ศรีสูงส่ง ดุจหงฟ้า เจ้าตัวดำต่ำช้า กาไฟหง หงเหินร้อนอ่อนลาทลาลง กาลุ่มลงให้หายโหย แล้วโบยบิน